สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้จะมาผัดกะเพราเครื่องในไก่ ก็มี พริก ใบกะเพรา อันนี้วันนี้ป้าจะทำแบบตามชอบของป้าเนาะ ใส่กระเทียมแล้วหอมหน่อยนึง พวกเครื่องเทศเนี่ยล่ะ เครื่องปรุงก็รวมแล้วจ้ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล ซอสปรุงรสซอสหอย ตำเครื่องแกงเสร็จ เดี๋ยวป้าก็จะไปผัด แล้วก็เครื่องแกงตำเสร็จก็ใส่กะปินิดนึง เราผัดสูตรเราเลยจ้ะ วันนี้ป้าผัดด้วยน้ำมันหมูจ้า ผัดให้หอมเลยหน่อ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 ย เครื่องในไก่ลงเลยจ้า โอ้ติดที่นี่ ให้สุกเลยค่ะก่อนที่จะไหม้ ให้สุกหน่อยหรี่ไฟนิดดีกว่าเพื่อมันจะได้สุก ก็ปรุงตามชอบที่เราเตรียมไว้เลยจ้ะ เอาไว้สักนิดดีไหมเผื่อจะเค็มเกิน จ้ะ ผัดเลย ผัดแห้งมาก ป้าก็กลัวเครื่องในมันจะไม่สุก กะเพราลงเลยค่ะ กากหมูกากหมู สูตรกากหมูจ้ะ ผัดวันนี้ของป้าจะมีกากหมูกรอบๆผสมไปด้วยในผัดกะเพราจ้า